บริษัทมีการจ้างอินฟลูเอนเซอร์ในการรีวิวสินค้าให้กับบริษัทของเราค่ะ เมื่อบริษัทจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้จะต้องมีภาระภาษีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพูดคุยเรื่องของการจ้างอินฟลูกันดีกว่าค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังฮอตฮิตเลยใช่ไหมคะ อันดับแรกนะคะเมื่อบริษัทมีการจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะ ภาระภาษีตัวแรกเลยที่เราจะต้องพิจารณาก็คือ ภาษีหักณที่จ่ายนั่นเองนะคะทุกๆท่าน เนื่องจากภาษีหักณที่จ่ายค่ะ เป็นภาษีที่เกิดขึ้นณวันที่มีการจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนั้น เราก็จะต้องมาดูกันก่อนว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นหมวดหมู่หรือประเภทอะไร เพราะว่ามีผลต่อการคำนวณหรืออัตราภาษีหักณที่จ่ายนั่นเองนะคะ อยู่ที่การตีความค่ะทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาตีความกันใน สาม ประเภทนั่นเอง การที่บริษัทของเราจ่ายค่าจ้างอินฟลูเอนเซอร์นั้น ตีความว่าเป็นอะไรค่ะ อันแรกคือค่าโฆษณา อันที่สองคือการจ้างทำของค่ะ อันที่สามก็คือการจ้างให้บริการรับรีวิวสินค้านั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่การตีความในรูปแบบของค่าโฆษณาก่อนนะคะ หากเราตีความว่าการจ้างครั้งนี้เป็นค่าโฆษณาหมายถึงว่าอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ มารีวิวสินค้าในช่องของเขาให้กับเราก็คล้ายๆกับว่าเป็นการโฆษณาสินค้าให้กับเราในช่องของอินฟลูนั่นเอง ตรงนี้จะมีภาระภาษีหักณที่จ่ายในอัตรา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือแบบที่สองค่ะ เป็นการจ้างทำของหมายถึงว่าเราอาจจะมีการส่งสินค้าค่ะ ไปให้อินฟลูเอนเซอร์รีวิวสินค้าและส่งคลิปกลับมาให้เรานะคะ ตรงนี้ค่ะอาจจะทำในรูปแบบของบุคคลธรรมดา และไม่มีทีมงานค่ะ ทำคนเดียว อาจจะมองว่าเป็นค่ารับจ้างทำของได้ ซึ่งการหักภาษีหักหน้าที่จ่าย จะคำนวณแบบขั้นบันไดนั่นเองค่ะ คล้ายๆกับการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ และแบบสุดท้ายแบบที่สามนะคะ ซึ่งแนนมองว่าส่วนใหญ่แล้วอาจจะเข้าเกณฑ์แบบนี้ค่ะ คือเป็นการรับจ้างให้บริการนั่นเองค่ะ ให้บริการรีวิวสินค้า ตรงนี้นะคะ อินฟลูเอนเซอร์ไม่ว่าเราจะส่งสินค้าไป เขาอาจจะส่งคลิปกลับมาให้เราในการรีวิวสินค้า หรือรีวิวในช่องของเขานะคะ แต่มีการทำเป็นในเชิงของธุรกิจ ทำในรูปแบบของบริษัท มีทีมงาน มีตากล้องนะคะ ทำกันเป็นทีม ตรงนี้ถือว่าเป็นเชิงธุรกิจในการให้บริการละค่ะ ก็จะมีภาษีหักณที่จ่ายในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ทุกๆท่าน โดยสรุปแล้วค่ะ เรื่องภาษีหักณที่จ่าย อยู่ที่การตีความอีกครั้งหนึ่ง ว่าลักษณะของการจ้างรีวิวตรงนี้ เราจะมองเป็นค่าโฆษณา ค่ารับจ้างทำของ หรือการให้บริการนั่นเองนะคะ และภาษีอีกหนึ่งประเภทที่เกี่ยวข้องก็คือกรณีที่ หากบริษัทของเรามีการส่งสินค้าหรือส่ง Product ของเราค่ะ ไปให้กับอินฟูและเราไม่ได้มีการส่งเรียกคืนนะคะ ยกให้ไปเลย ตรงนี้หากบริษัทของเราจด แวต ต้องมีหน้าที่รวมค่าสินค้าตรงนี้เป็นการขายในการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ฝากประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ